สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Resident Evil ภาค สี่ Separate Way นะครับ และเราอยู่กับ Ada Wong เพิ่มเติมก็คือเราอยู่กับพ่อค้าที่เป็นคู่มิตรของเราด้วย ซึ่งในภารกิจวันนี้เนี่ยเราจะต้องไปเผชิญหน้ากับเจ้าชุดดำแล้ว เพราะว่าหลังจากที่จบ part ที่แล้วเนี่ย เสียงชุดดำเนี่ยมันกรีดร้องดังมาก เพราะฉะนั้นคู่อริเรารอเราอยู่ อย่าให้เสียเวลา เราไปหาคู่อริกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เขาผิดหวังในตัวเรา แต่เราก็ไม่รู้ว่า เขาจะแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหน อันนี้แหละที่ ยังไม่แน่ใจอะนะ นั่นไง โอ้ เกือบไปแล้ว แล้วก็นี่ ชึบมาก่อนแวบ ชึบ โอเค
Put that thing down.
เอาละจะต้องคว่ำมันให้ได้ มันอยู่ไหนนะ ด้านบน Ada เธอเห็นแล้วใช่ไหม เห็นเปล่า เธอมองไปด้านบนก่อน โอ้ my god มันจะเอาจริงแล้ว
Come on now.
นั่นไง มาเลย เนี่ยจริงก็มาลุยกับฉันสิ ฉันพร้อมแล้ว ยังไงดี ซ้ายขวาโอ้
Will do.
จุดนี้แหละ น่าจะเหมาะสมมั้ง ใช่ไหม อืม โอเค มา นี่แหละ เฮ้ย ตกไม่โดนหรอก ยังไง อย่างนั้นแหละ โหนมา เฮ้ย นั่นน่ะกระโดดไปด้วย โอ้โห พร้อมยังอืมมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เอาละ ตายมันกำลังพังพอดี แล้วก็ทุบอย่างนั้นแหละ ยังไงล่ะ ยังไง โอ้ my god โอ้ โอ้ พระเจ้าช่วย คนผสมกับแมลง ชัดเจนข้างหลังเป็นแมงป่องหรือตะขาบเนี่ย
The clingy type.
เออ ฉันก็ไม่อยากจะสู้กับไอ้เจ้านี่เท่าไหร่ แต่ถึงเวลาแล้วที่ต้องจบกับมัน ยังไง โอ้โห เฮ้ย อู้ยา อืมคุมฉันไม่ได้หรอกนะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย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 โอ้โห เกือบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นี่แน่ อ่า ยังไง ยังไงครับ เฮ้ย อุ้ย หลบไม่ทัน ตัว E กับไอตัว spacebar เราเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมาก อุ้ย เอาอีกแล้ว โอ้โห เกือบไป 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 อุ้ย อือหือ อุ้ย หลบ แน่ หลบไม่ทัน ยังไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอาอีกแล้ว ยังไง มีดชึก สักทีนึงเอ้ย เรียบร้อย ชึกเข้าไป อย่างนั้นแหละ อือหือ มาเลย ยังไงล่ะ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปอย่างนั้น อืม ยังไงดีล่ะ เฮ้ย โอ๊ย หลบอีหลบทันอยู่หรอกนะ ยังไงดีล่ะ ยังไงล่ะยังไงครับยังไงครับหืม เฮ้ยหลบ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 อู้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ยังไงดียังไงดีอู้ยังอีก ยังอีกเหรอได้ นี่แน่เฮ้ย อุ้ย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 อย่านะอย่าเชียว อ่าฮะอุ้ยอ้าวโดนเองแล้วหนึ่ง มันมีพื้นอยู่ตรงนี้นี่แน่ ยังไงแล้วก็กดไปอย่างนั้นเอ้ย
My turn.
จบเฮ้ย
You're not even trying.
โอ้ยไม่อีกแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยหลบอืม ยังไง ยังไงเรา ยังไงครับเฮ้ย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 บนพื้นอะระวังให้ดีเนี่ยมันจะเป็นระเบิดตรงนี้แน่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 นี่แน่ ยังไงดีครับ ยังไง อุ้ยเรียบร้อย จบไหม จบเถอะนะเฮ้ย นั่นมาอะไรอะ อืม เป็นอ่าเหมือนกับว่าตาสาระของผู้ดูแลเฝ้าบ้านเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเอาเอาเดี๋ยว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 อะไรกันอะเอา ตายแล้ว เฮ้ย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 มันจะจับไปไหนเนี่ย เอา โดนแล้วหนึ่งโอ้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 กลิ้ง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 โอ้ยยังไงดี โอ้โห เป็นตะขาบเลยเหรอ ไอ้ยา พูดเป็นเล่นนา ยังไงดี
Oh.
อืม
Not exactly what I
ไม่ด้วยสิ่งที่ฉันคาดการณ์ว่าจะเจออะไรแบบนี้เลยนะเนี่ย ถูกต้อง ฉันก็ไม่คาดการณ์เหมือนกันแล้วก็เอ้ยตรงนี้ก่อน อะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ดุดุดุมาก ยังไงดี เก็บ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 อ่านั่นแน่นี่แน่ โอเคเฮ้ยอุ้ยโดนกัด โดนกัดอืม กัดแรงกัดแรงกัดแรงมาก ยังไงดีครับ ตรงไหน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 เฮ้ยหลบนี่เน่ เกือบไปแล้วอุยจะไม่รอดทั้งคู่ยังไงล่ะ ยังไงครับ เฮ้ย ลงไปแล้ว เอาละ เอ่ยเฮ้ยตรงหางนี่แน่ ตรงหางเน้นเน้น เน้นเน้นเหรอไปไหนล่ะตรงหาง มีความเป็นแบบ หางกระดิ่งด้วยเดี๋ยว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 มันจะระเบิดใส่เนี่ยแหละ โอ้ my god นี่แน่ อืม นี่เฮ้ยหลบหลบสะอุ้ยโดนเต็มเต็มเลือดจะหมดแล้วไม่ล่ะเติมเลือดก่อน เอาละนี่แน่ ตรงหางหรอนี่ ไปไหน ไปไหนแล้วล่ะเรา มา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  เฮ้ย สักทีหน่อยไหมโอ้ นี่แน่ ยิงเข้าไป อย่างงั้น โอเค ล่วงแล้วจากนั้นเอ้ยลูกพอทีให้ให้ยังไง เจ็บไหมเจ็บปวดรวดร้าว ยังไงล่ะเฮ้ย ชุบอีกทีหนึ่งยอดเยี่ยมเฮ้ย แมลงมา นี่แน่ ยังไง นี่ ยังไม่จบอีกแล้วเหรอ ได้ อืม เฮ้ยไหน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 ไปไหนไปไหนไปไหน มาเลยจ้าไอ้น่เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บอืมอุ้ยโดนเต็มเต็มโอ้ โอ้ อุ้ยอ้าว โดนอีกแล้วจ้าโอ้โหเยอะนะ มากเลยตรงเนี้ย นี่เน่ยังไง ยังไงล่ะ เฮ้ยนี่โอเค ไปไหนแล้วไปไหนไอ้อุ้ยโดนห่างไม่โดนอุ้ยหลบซ้ายนิดนึง ยังไงล่ะ ยังไงยังไงยังไงหืม ดูสิ อุ้ย อยู่ตรงนั้นเหรอ มันไต่ขึ้นไปด้านบน ยังไงล่ะ โอ้โห เฮ้ย หืม ยังไงอุ้ยอุ้ย เกือบไปแล้วโดนไปแล้วหนึ่ง หมายถึงเราอ่ะโดนไปแล้ว อืม ตรงไหนต่อดี อันนั้นเน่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 นี่แน่ อืม เฮ้ยอุ้ยหืม ร้องงั้นหรอ ร้องงั้นหรอยังไงเฮ้ย เรียบร้อยโดนไหม โดนละช็อตนี้ไปเต็มเต็มยังไงล่ะ ยังไงยังไงยังไง เอาทีนึก ชึก เรียบร้อย game over มุมขวาล่างขึ้นคำว่าพีซันต้า เฮ้ยตัวนี้เหรอพีซันต้าเหรอ โอ้ my god พีซันต้าเฮ้ยเดี๋ยวเอด้าอาการ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้เดี๋ยว อย่าบอกนะปรสิต หนักขึ้นกว่าเดิมเนี่ย แล้วเออ โอ้โอ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเราว่าเราจับประเด็นอะไรบางอย่างได้แล้วล่ะ เอาล่ะ ไปตามหารุยส์ให้เจอ คือถ้าตัวนี้เป็นพีซานต้าทุกคนจำเอกสารฉบับหนึ่งได้ป่ะที่แบบมีจะมีพูดถึงพีซานต้าที่เอาโคนกับแมลงอ่ะมาจับเป็นการทดลองอ่ะหนึ่งช็อตนะกับช็อตที่สองอ่ะเขาบอกว่าถ้าจะเอาปรสิตตัวนี้ออกอ่ะต้องสังหารตัวแม่หรือว่าตัวต้นที่แบบปล่อยปรสิตนั่นแสดงว่าไอ้เข็มที่ เฉียดแขน Ada ก็คือปรสิตที่อยู่ข้างใน Ada แล้วพอฆ่าปุ๊บปรสิตก็หายไปเลยเหรอโอ้ ที่แท้เรื่องราวเป็นอย่างนี้นี่เองนอนสลบแอ้งแมงเลยนะไม่ต้องฟื้นเลยนะ เดินออกไปกันดีกว่าตรงนี้มีอะไรเฮ้ยมีคนติดต่อมา Ada เฮ้ยอะไรเหรอ เจ้าคนชั่วช้านั้นคราวเซอร์ มันขโมย The Amber ไป ลีออนกำลังต่อสู้กับเขาอยู่
I'm on my way.
ฉันกำลังจะไปรอแป๊บหนึ่ง รอสักครู่หนึ่งโอ้ my god ฉันขอโทษด้วย ฉันไม่สามารถไปไกลได้มากกว่านี้แล้ว เดี๋ยวฉันจะส่งเอกสารอะไรบางอย่าง บางทีมันอาจจะช่วยเหลือเธอได้ เอก
The Amber, Luis.
The Amber ลุยส์ อยู่ที่ไหนกันแน่ ขอบคุณนะที่ให้โอกาสที่ดีสำหรับฉันอีกครั้งหนึ่ง
What are you saying?
นี่นายกำลังจะพูดถึงอะไรกันเนี่ย ฉัน ดีใจมากๆก็อย่างที่ฉันบอกแหละฉันพยายามจะเป็นผู้ช่วยเหลือที่ดีสำหรับเธอแล้วก็ทุกๆคนด้วย แต่ช่วยเหลือลีออนหลังจากที่ฉันจากไปได้แล้วได้หรือเปล่าเออดูเหมือนว่า เขาจะต้องการฉันนะลีออนเฮ้ย โอ้โหเสียงดังชงเชงชงเชงเลย What happened แสดงสู้คราวเซอร์อยู่ โอ้ my god ต้องรีบแล้วล่ะ รอแป๊บนะรอแป๊บนะ วิ่งก่อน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 แล้วก็ตรงไปตรงไปยาวๆอู้เหตุการณ์นี้จะทำให้เรารู้ว่า นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว รู้ว่าลีออนเนี่ยกำลัง fight กับคราวเซอร์อยู่แล้วก็กระโดดดึงมาตรงนี้ชวบปิง โอเค ไม่ทันการแล้ว และคราวเซอร์อยู่นู่นด้วยมันวิ่งหนีไปแล้วคราวเซอร์
Luis,
ลุยส์
goodbye's gonna have to wait.
อย่าเพิ่งรีบบอกลาตอนนี้เดี๋ยวฉันค่อยบอกนายทีหลังแล้วกัน จนกว่าภารกิจจะจบแล้วค่อยบอกลาน่าจะประมาณเนี้ย เอาละตอนนี้ นี่หอนาฬิกาทุกคนคุ้นๆไหม นั่น จับแอชลีย์ไปแล้ว และนั่นคนที่วิ่ง คราวเซอร์
You're not getting away.
อื มนายไม่มีทางหนีไปได้หรอกนะ ฉันไวกว่านั้นเยอะ นี่ไงทางลัดของฉันชุบอืม นี่จะหนีฉันเหรอ
Leon,
ลีออน
time to say this once, so listen up.
นี่จะเป็น ครั้งสุดท้ายที่ฉันจะบอก
They took your friend to the
นิดนึงดูเหมือนพวกมันเนี่ยพาเพื่อนของนายเนี่ยไปที่ด้านบนของหอนาฬิกาถ้าเกิดนายเร่งมือกว่านี้แล้วก็
Uh, so you aren't heartless after all.
นายน่าจะ ทัน อืม คนอย่างเธอที่ไร้ซึ่งหัวใจมาช่วยเหลือฉันเหรอฉันต้องขอบคุณไหมเนี่ย
Yeah, you should.
ใช่นายควรจะต้องขอบคุณฉันนิดนึงอะนะ เพราะไม่อย่างนั้นแอชลีย์จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับพวกมัน
Back to Krauser.
เดี๋ยวฉันจะไปตามหาครอสเซอร์กันนิดนึงโอเคงั้นเดี๋ยวเรากระโดดดึงชวบปิง โอเคมาตรงนี้ครับ นี่มีอะไรเปล่ามีตังเอาละแล้วก็ตรงนั้น มีไหมกล่องชุบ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 โอเค แล้วก็ปีนมาตรงนี้หน่อย ขอดูแผนที่แป๊บหนึ่งนะทุกคนซึ่งเราต้องไปตรงนี้อ่างั้นก็ยังได้อยู่ชวบแล้วก็ฟันชุบชุบกระสุนปืนพก ตรงนั้นมีประตูโอ้โห มันกระโดดไวมากเลยเนี่ย
How do you get over there so fast?
นี่ทำไมเขาวิ่งไปไวมากเลยเนี่ย แวบ อ่าอันนี้ก็กระโดดไปตรงนี้แต่ว่า ประตูมันปิดอุ๊ยฮัลโหลสวัสดีครับไม่แน่ ยังไงล่ะแล้วก็เตะคลิกอืม
A clean strike.
กระโดดมาอย่างสวยเอาละเตะได้ดียอดเยี่ยมมากประตูมันไม่เปิดแสดงว่าด้านบนนี้มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ เราต้องเช็คกันนิดนึง ตรงนี้เนาะเดี๋ยวรีออนน่าจะสู้กับรามอนชื่อชื่อรามอนปะจำชื่อไม่ได้แล้วล่ะโอเคเดี๋ยวเราเอ้ยซาลันซา รามอนอ๋อรามอนไม่แน่ใจแต่ปกติเรียกซาลันซาง่ายกว่า ฮัลโหลสวัสดี ยังไงล่ะหืเนี่ยเอ๊ะอย่างนั้น ฟื้นไหมฟื้นไหมฟื้นไหม แน่จริงก็ฟื้นสิ อย่าไปท้ามันเดี๋ยวมันฟื้นจริงโอเค อืมอันนี้อะไรเอ่ย ขอหมุนซิ หมุนโอ้โอ มีเพื่อนมาหาเราด้วย เพื่อนโบกมือมา นี่ไงอุ้ย จบไหม จบแหละอ๋อ ประตูมันจะปิดได้เพราะฉะนั้นโอเค วิ่งก่อนละกัน วิ่งให้ไว วิ่งให้ยาวยังไงครับโอเคตรงนี้ ชุบอืม แล้วก็จากนั้นอุ๊ย ไอ้ตรงมาทำไมเนี่ยกำลังจะวิ่งไปโยไม่ต้องมาได้ไหมขอร้องไปแล้ว โอเคยังได้อยู่ วิ่งอยู่อืมเรียบร้อย เอาละประตูปิดแล้วโอเค เข้ามาในนี้แล้วจะเจออะไรหรือเปล่าอ๋อเจอพ่อค้าคนเดิมเพิ่มเติมคือเราซื้อขายของกันนิดนึง เอาละเดี๋ยวเรารีบตามครอสเซอร์กันไปก่อนแต่ตอนนี้นั้นอุ๊ย ฮัลโหล สวัสดี ยังไงล่ะ เฮ้ยลืมซ่อมมีดปะใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยจัดการทีหลังแล้วกัน มีดยังไหวอยู่นี่ไงชุกเรียบร้อย ยังไงดีเดี๋ยวค่อยกลับซ่อมมีดเพราะว่ามีดมันมีอุ๊ย ตายแล้วยังไงแล้วยังไงเออจบ นี่แน่แล้วก็ไป ชุบอืม เละไหมอุ๊ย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 อย่า อุ้ยจบไหม เอาเอาอีกแล้วโอ้โห ไอ้ จบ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  จบเถอะ ยังไงดีนี่แน่ อืม นี่ ยังอีกไปชิวไม่ต้องมายุ่งเอาไปซ่อมมีดก่อนดีกว่า quest บอกให้เราไปทางนี้แต่ว่าทางนี้มันมีที่กั้นอยู่เพราะฉะนั้นมันน่าจะยังไปไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นไม่ได้เป็นชัดเจนขนาดนั้นมันยังไปไม่ได้เลยแหละ เอ่ออุ๊ย ยังไงครับไม่แน่ ยังไงล่วง จะดิดไฟมาหรอเอ๊ะดิดไฟนี้เราไปติดไปจากเกมไหนเนี่ยโอ้ยเรียบร้อยนี่แน่ จบอันนั้นแน่แน่แน่เอาอีกแล้วแกไม่ต้องฟื้นขึ้นมายังไง เรียบร้อยอุ๊ยอืม ยังอีกยังอีกนะฮะยัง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  มันยังไม่เหวี่ยงมาหรอกใช่ไหม จบ อ๋อมันมีที่กั้นแบบเพียบเลยนี่นา เออแสดงว่ามันยังไม่ให้เราไป ดังนั้นมันต้องมีทางมีทางเปิดอยู่ชึบตรงนี้เก็บตังค์มาก่อนอ่ะสองหมื่นเก้าแล้ว อืมตรงนี้อ๋อ นี่มัน อะไรกันครับเนี่ย ไหนดูซิเปิดชวบ โอ้ถ้าเปิดแล้ว จังหวะนี้ อ่า มันน่าจะได้แล้วไหม อ๋อมันจะกลับไปที่เดิมอือทางนี้อันตรายอยู่นะเนี่ยดูดูดูมันจะทุบลงมาด้วย ในขณะเดียวกันประตูเออไม่ใช่เจ้าแผ่นก้อนหินนี้มันก็ยังลงมารัวๆนี่เนี่ยอุ๊ย เกือบ เกือบหวุดหวิดแล้วแน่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 ยังไงเอ้ย จบ ชึบ แล้วก็ อืมยิงเหรอ จบ จบไหมล่ะ โอเค ไม่โอ้ตกใจนึกว่าจะมีทุบอีก ไม่น่ามีแล้วมั้งเอาละเดี๋ยวเราวิ่งไปด้านบนกันสักนิดโอ้ โอ้ อืมแป๊บหนึ่งนะ เอ้ยจบ อืม ยังไงดี ตูมอย่างนั้น โอเคน่าจะหมดแล้ว ขอเช็คก่อน อืม มีใครอีกไหมนะ เช็คแป๊บ เฮ้ยแต่ว่าเหมือนจะได้ยินเสียงนะ อ่ะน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 ่ะมาแล้ว โอ้โห เต็มเต็มน่ะ เจ็บไหม ยังอีก สุบนิดนึงอืม อุ๊ยโอ้โห อุ้ยยา ยังไงครับอืม จบ มันลงมาแล้วลงมาแล้วแน่แน่แน่เห็นติ๊กแกตรงกลางใช่ไหมทุกคนเป็นเอ่อเนื้อที่เราจะต้องยิงนิดนึงอ่ะตรงนั้นจบ ลงมาลงมานี่เน่ เรียบร้อยครับ หมดไหมได้ใช้ไรเฟิลของจริงแล้วแวบชอบแวบเก็บของก่อน แล้วก็ มาตรงนี้กันนิดนึง คือเก็บของ น่าจะหมดแล้ว เฮ้ย ฮัลโหล ยังไงดี ยังไงครับลงมาไหมนี่เน่ จบ จบไหมจบไหมต้องจบแล้วแหละแล้วก็ชืบเก็บของนิดนึง อ่ะ เหมือนจะได้ยินเสียงแถวนี้ฮัลโหลสวัสดีครับนี่ยังไงแล้วก็เตะคลิก เฮ้ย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  โอ้ my god โอ้เจ้าตัวนี้เหรอ อุ้ยหืม ไอ้นี่นี่มาด้านหลังแต่เมื่อไหร่ ฮะ ยังไง นี่เน่โอ้โห ไอ้เจ้าตัวอ้าปากเนี่ยมันต้องรอมันจังหวะมันอ้านิดนึง ยังไง อ้าเถอะนะ ยังครับ ยังอีกเออ ร้อนไหมเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย ร้อนสิร้อน จริงๆมันเหมือนมันมีถังระเบิดอยู่ตรงนี้ปะอ่า นี่ไงมันมีถังระเบิดตรงนี้ทำไมเราไม่ยิงถ้ายิงปุ๊บอะมันจะง่ายกว่าเยอะ แล้วก็เก็บกระสุนปีนขึ้นไปนิดนึง ขึ้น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  จากนั้น โอ้โอ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวเรากระโดดชืบเรียบร้อย เอ๊ะเหมือนเสียงมีคนบ่นอะไรบางอย่าง Ada กำลังส่องไป แอสรีริออน ช่างโง่มากเลยนะมิสเตอร์เคนเนดี เพื่อที่จะก้มหัวต่อท่านลอร์ดแซดเลอร์พลอยอัปเสริฐนะแกนี่มันพูดมากจริงๆเลยเนี่ยเออ
Good boy. Just keep him busy a little longer.
อืม เด็กดี ฝาก จัดการมันด้วยนะอย่าให้มันมายุ่งกับฉันละกันโอเค โอ้โหครอสเซอร์นี่คือแบบ วิ่งเร็วมากรอแป๊บหนึ่งสิเราไปไหนล่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ แค่ จะบอกว่าอะไรนะ ตามหลังนิดเดียวคือไม่ลงลิฟต์เลยเหรอ กระโดดลงไปเลยเหรออ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้ แสดงว่าน่าจะโดดโดดลงไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย ดูก่อนซิมีอะไรหรือเปล่า เช็คก่อน ยิ่งจำภาค Revelation อยู่เนี่ยรายงานมาเดี๋ยวนี้
Krauser has possession of the amber.
ครอเซอร์ได้ The Amber ไปแล้ว
You continue to disappoint
เธอนี่มันทำให้ฉันผิดหวังอยู่ตลอด เวลาเลยเนี่ย
I'll have it back before long.
เดี๋ยวฉันจะได้กลับมันมันกลับมาเองแหละ เดี๋ยวก็รู้ว่าเธอทำได้หรือเปล่า ภารกิจจะต้องทำไปตามแผนนะนะรับทราบค่ะ
Understood.
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
Gotta keep the client happy.
อื มฉันต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจกับงานของฉันนิดนึง เอาละมีจุด save อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรา save ก่อนเอาละเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้อุ๊ยยาวๆ Hello my friends we waiting for you we are waiting for you นะสำหรับเออ
A clean strike.
สำหรับอ่าตัว tense ไอพวก tense continuous สามารถต้องแบบมี verb to be ก่อนแล้วค่อยตามด้วย verb เติม ing อย่างนี้ไงแล้วแล้วเดี๋ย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 วนี่เนี่ย Hello เพื่อน come on แล้วก็ขอบคุณที่เพื่อนตื่นเพราะว่าอะไรปะเห็น อู้นาฬิกาเอามาเลยจ้า มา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  มาอยู่กับแม่เร็วไปถึงแม่ Ada นะทีนี้ เร็วยังจะยืนหยัด ตรงนี้อีกงั้นหรอ หมดหรือยัง ต้องหมดแล้วแน่ๆ อ่าฮะด้านหน้าน่าจะเป็นสถานที่ที่ เจอเรือหรือเปล่าอันนี้มีเอกสารให้ป่ะปะไม่มีเลยจ้า เรียงโอเคถ้าไม่มีก็ เจอพ่อค้า อุ้ย อุ้ย เสียง อ่ะนั่น มันขับเรือออกไปแล้ว
Damn it.
บ้าจริงขับเรือไปแล้ว แล้วว่ายังไงตรงนี้ล่ะมีไหมนี่กุญแจเรือ ดูสิ เฮ้ยนั่นใครมา อุ้ยลีออนสู้กับซารันซาเร็วมากเลยนะเนี่ย
Leon.
ลีออน และลีออนกำลังจะขับเรือ ไม่มีกุญแจ
Ah, damn it.
บ้าจริงกุญแจอยู่ไหนเนี่ย
Looking for something?
กำลังตามหาอะไรบางอย่างหรือเปล่าล่ะหืมพ่อหนุ่ม <laughs> นี่ไงกุญแจอยู่ตรงนี้นี่เอง และเราก็จบบทเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่า เอาละครับตอนนี้ก็ขับเรือมาทั้งสองคนแล้ว มาดูกันว่าบทสนทนาเป็นไงบ้าง ถ้าเล่นภาคสี่หลักมาจะรู้ว่าบทสนทนาคืออะไร
You look like you've got something to say.
ดูเหมือนว่านายมีคำถามที่อยากจะถามฉัน นะพูดมาสิ
I have something to ask you.
ฉันก็อยากถามเธอนะ
But I don't think I'll get a straight answer.
แต่ฉัน ก็ไม่คิดว่าฉันจะได้คำตอบตรงๆจากเธอสักเท่าไหร่ เหรอหืม
Raccoon City.
ที่แรคคูนซิตี้
You know, after the incident,
เธอรู้ไหมหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น
the world changed.
โลกก็เปลี่ยน ไป
Try to save one person, a hundred others die.
เธอพยายามปกป้องคนหนึ่งแต่
I guess I changed too.
คนหลายร้อยตาย ฉันคิดว่าฉันก็เปลี่ยนไปด้วย
You.
ยิงเธองั้นเหรอ
Leon S.
ลีออนเอสเคนเนดี
Kennedy. You haven't changed.
นายไม่ได้เปลี่ยนไปหรอก
You just think you have.
แต่นายคิดว่านายอะเปลี่ยน อืม เจอสวนแล้วไหมล่ะ
So here's my question.
เอาล่ะ นี่คือคำถามของฉัน
Have you changed, Ada?
แล้วเธอล่ะ เปลี่ยนไปหรือเปล่า Ada
Or are you just trying to use me again?
หรือว่าเธอพยายามจะหลอกใช้ฉันครั้งหนึ่ง
What do you think?
แล้วนายคิดว่ายังไงล่ะ อื ม
We're here.
เอาละพวกเรามาถึงแล้ว เดี๋ยวฉันไปก่อนละกัน
Don't think too hard, handsome.
อย่าคิดมากเกินไปนะพ่อหนุ่มรูป หล่อ
See you later.
แล้วเจอกันใหม่ ก็ปล่อยเป็นคำถามปลายเปิดว่าคิดว่า Ada เปลี่ยนไหมเอ้ยเดี๋ยว
Story of my life.
เฮ้ยเรื่องราวของฉันมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย มีใครติดชิปติดตามลีออนหรือเปล่าเนี่ย อย่าบอกนะ Ada ถ้าเป็น Ada นี่ไวมากเลยนะ และลอร์ดแซลเลอร์อยู่ตรงนี้นี่เองคราวเซอร์มาแล้ว ว่ายังไงคราวเซอร์ เจ้าได้ของมาให้กับข้าหรือเปล่า จงโชว์ของนั่นมาสิ นี่ครับท่าน The Amber ที่ท่านตามหา โอ้ว้าว ใช่แล้ว เอ๊นี่ไงสอง sniper รอแล้วหนึ่ง แล้วยังไงดี
Not yet.
อืม ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอก เอ๊ะ
Whose blood are you here for this time?
แล้วนายต้องการที่จะสังหารใคร
Mine or Sadler's?
ฉันหรือ แซตเลอร์
That all depends on you.
ก็ขึ้นอยู่กับเธอนั่นแหละ
Change of plans.
เปลี่ยนแผนซะ มาไวมากเลยนะเวสเกอร์ แน่นอน
You're free to refuse.
เธอไม่อาจจะที่จะ ปฏิเสธได้
Think that gun's gonna be enough?
คิดว่าแค่ปืนนั้นเพียงพองั้นเหรอ
Interesting.
น่าสนใจดีนี่ว่าเธอจะรอดไปได้หรือเปล่าหืม
Okay.
โอเค
I'll do it.
เดี๋ยวฉันลองทำดูแล้วกัน แ ต่ว่าต้องจ่าย
But cost you extra.
ค่าตัวฉันเพิ่มอะนะ ค่าจ้างครั้งนี้
Wise decision.
โอ้ตัดสินใจได้ ฉลาดดี
I'll send you the new coordinates.
เดี๋ยวฉันส่งตำแหน่งใหม่ไปให้ เธอรู้ใช่ไหมว่าต้อง
And remember, I do not like
ทำยังไง และจำไว้ เธอ ไม่ควรจะต้องทำอะไรแบบนั้น
Waiting, I know.
และฉันก็ไม่ชอบการรอด้วย ฉันรู้ อืม เล่นกับ Ada คิดดีๆนิดนึงนะ แต่เราไม่รู้ว่าจังหวะเนี้ยเวสเกอร์ได้พลังพิเศษแล้วหรือยัง อืม มองแซดเลอร์แล้วก็ยิ้ม ส่วน Ada ก็มองเวสเกอร์ เอ๊กระเป๋าใบนี้ฉันจะทำไงต่อดีนะ คิดแล้วคิดอีกคิดซ้ายคิดขวาเอาละได้เวลาที่ต้องไปลุยต่อแล้ว
I've got a ways to go.
ทีนี้ เฮ้ย ฮัลโหล คุณเพื่อน คุณเพื่อนไม่เห็นแล้วเหรอ ใช่ไหมเพื่อนไม่เห็นก็นี่ไงถึก เรียบร้อย เงียบๆไปนะ ไม่ต้องไม่ต้องตื่นขึ้นมาเลยนะอืมตรงนี้มันน่าจะมีของให้เก็บอีกเยอะเลยปะไหนดูซิมีอะไรหรือเปล่าอ่านี่ไงกระสุนเฮ้ยตกใจอ๋อมันเป็นแค่แบบผ้าพัด พายุไปมานี่แน่อ่ะตรงนี้กระสุนปืนพก มาแล้ว อืมน่าจะไม่มีแล้ว ตรงนี้ ไม่มีเลยไม่มีเลยจ้ามีแค่ไฟลุกโชน แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆก่อนเอ๊ะแต่เห็นเงา เห็นเงาบางคนอยู่ ฮัลโหล แล้วคือมันไม่หันไปด้านข้าง ไม่หันไปด้านหลังด้วย ยังไง มันก็มาหาเราไงจบไหม ชึกนี่แน่ยิงขาให้ล้มจะได้ไม่ต้องปีนขึ้นมาหรือลุกขึ้นมาอีก โอเคตรงนี้ไฟ ไม่ติด ไม่ใช่ไฟไม่ติดเขาเรียกว่าอุ้ย ตกใจ ตกใจหมดอืม มันมีให้ไปสองทางอะทุกคนไปทางไหนดี ซ้ายหรือขวาไปขวาก่อนไหมไอ้ซ้ายก่อนไหมเผื่อมันจะมีอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า เช็คซีเช็คซี มีอะไรไหมอ๋อ มันก็เป็นทางที่เรามานั่นแหละเนาะ เราสามารถลงไปได้ เอ่อข้างบนนี้ มีอะไรไหม อ๋อผงทำกระสุนปืนลูกปืนตรงนี้ อันนี้ล่ะไม่มีมีกล่องชวบแล้วก็ตรงนี้ แล้วใครกินอาหารเออไม่ใช่กินอาหารมันเป็นเออ เขาเรียกนะ จานเขี่ยบุหรี่อะแล้วก็เรามาตรงนี้ดีกว่าเพราะประตูมันเชื้อเชิญเราแล้ว มาตรงนี้กัน โอ้ เป็นเอ่อก้อนหินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย อืม น่าสนใจอันนี้น่าจะเป็น Amber ก็คืออัมพันธ์นั่นแหละทุกคน แต่น่าจะเป็นอัมพันธ์ที่แซดเลอร์ยังไม่ได้ต้องการขนาดนั้น เฮ้ย ฮัลโหล come on ยังไง เออ แล้วยังไงดี แล้วก็ kick back อย่างนั้น นี่แน่ อุ้ย อืม กลางโล่เหรอ แล้วก็ชึบ เอ้ย จบ คู่ไหม นี่แน่ คุ้มค่าไหมล่ะ ไม่ต้องขึ้นมาหรอกนะ แล้วก็ตรงนี้เราขอแยกเก็บของก่อนเผื่อมันจะมีของให้เก็บเยอะ แล้วก็อันนี้นี่ปืน มาตรงนี้กันนี่ไง ถ้าไม่มาตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่ามีของอยู่ อุ๊ย เป็นแร่คริสตัลเน่ไปกันดีกว่า เอาละมา พร้อม เปิดประตูชืบ อุ้ยย่า เห็นเครนแล้ว เครนนี้จะพาเราไปที่ไหนยังไม่แน่ใจได้ โอเค แต่ว่าตรงนี้มันปิดอยู่ เพราะฉะนั้น อ่ะ เราดึงมาตรงนี้อยู่ ชวบ โอเค สปิเนลมา จากนั้น ไม่น่ามีอะไรแล้ว แล้วก็ เอ่ม เดี๋ยวนะ เฮ้ย ฮัลโหล นี่แน่ ยังไงล่ะ เอ้ย ขาเน้นๆ นี่แน่ จบ กูโอะเอ้ย ยังไง ตัดหลัง เนี่ย เจ็บไหม แล้วเปลืองกระสุนมากเลยนะ ล้ม อืม โอเค ดีนะว่ามีลิฟต์ขึ้นมา แล้วก็ลงลงไปกันสักนิดนึง ลงไปหน่อยละกัน จากนั้น
Should be just up ahead,
เอาล่ะ ฉันต้องไปด้านบนนี้นะ
but getting through won't be easy.
แต่ดูเหมือนว่าทางที่ไปนั้นไม่ค่อยง่ายสักเท่าไหร่ ไม่มีอะไรที่ง่าย Ada เอาจริงนะ มาถึงจังหวะนี้แล้วอะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเราเจอพ่อค้าแล้ว เดี๋ยวเราจะพักผ่อนกันตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยว part หน้าเราค่อยไปดูกันใหม่ว่าเราจะตามหาครอสเซอร์เพื่อที่จะเอา The Amber มาให้ทันหรือเปล่า เพราะว่าลูกค้าเวสเกอร์ก็คือถามยี่แล้วแบบเมื่อไหร่จะเอา The Amber มาให้เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ